ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาแรกนะครับผม ชินจิคากาวะตำนานแมนยูนะผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันโอเค มาอยู่ในนี้นะครับผมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของ J-League นะครับผมไปนี่แหละอยู่ตรงกลางเลยนะครับผม อยู่ตรงกลางเลยฮะชินจิคากาวะ นะ เป็นตัวสี่ดาวนะพอดีว่าสี่ดาวก็มันก็กำลังจะหมดอ่ะนะ สี่ดาวก็กำลังจะหมดมันมี วันที่18อีก5วันอีก3วันอีก3วัน วันที่21 5ดาวเหรอ ต้องหาตัว5ดาวเล็กแหละ นะครับผมมา ชินจิคากาวะแฟนแมนยูน่าจะชอบนะ ตำนานที่ยังเล่นอยู่นะครับผมตำนานที่ยังเล่นอยู่ชินจิคากาวะก็ถือว่า ใช้ได้เลยเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะ อุ้ยคลาสเบอร์10ว่ะ สไตล์คือคลาสเบอร์10นะครับผมก็คือพวกที่ใช้สมองในการเล่นน่ะคือไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะคือใช้สมองในการเล่นน่ะนะจ่ายบอลเทพๆยกบอลสวยๆนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือกองกลางกลางรุกหน้าต่ำแล้วก็ปีกซ้ายนะคากาวะเจียวเอ้ย ครองบอลยังดีอยู่จ่ายบอลยังเทพอยู่นะ จบสกอร์เหรอ ความโค้งก็ได้ แต่ speed ไม่ได้คาดหวังนะ เฮ้ย balance 84เฮ้ยมันยังดีอยู่นะมันอยู่ในระดับที่แบบโอเคเลยนะเฮ้ยเดไม่แย่นะจิคากาวะ skill เหรอผู้ skill ก็เยอะนะ double touch cutback turn squat move sole control ตอกส้น ยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียว ไทยบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งแล้วก็ใส่ก้อยนะ ยังโอเคอยู่เลยนะคากาวะโอเครอแล้วนะครับผม4ดาวฮะจัดดิครับมาเรียบร้อยนะครับผม นะเรียบร้อยชินจิคากาวะ นะก็ถือว่าหน้าแรกเลย หน้าแรกมากๆเลยแหละนะครับผมหน้าแรกมากๆเลยแหละนะโอเค มาแล้วนะครับผมสวยเสียบตาไปหนึ่งที เรียบร้อยนะครับผมลองจับลงดิโอ้สนามบูทขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย บูทขึ้นเท่าไหร่วะชินจิคากาวะ นะตำนานที่ยังเล่นอยู่นะถ้ามีเนสต้าก็เอาเนสต้านะ อันนี้คืออีเวนต์ใช่ไหม ลงเลยนะครับผม คากาวะ ชินจิคากาวะ ขอบสีฟ้า93ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม93ก็เล่นในระดับสูงได้เลยอ่ะคือตัวหลักได้เลยอ่ะนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเลขฟรีชินจิคากาวะเพราะว่า ไม่ต้องอัพค่าพลังด้วยอันนี้ก็เป็นตัวที่เวอร์ตันมาแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.